คลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นคลิป recap กิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำไป หลักๆก็จะเป็น เก็บไว้ให้ตัวเองดูนี่แหละว่าได้ทำอะไรไปบ้าง ก็จะแบ่งเป็น สี่ part มี education activities เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องอื่นๆ มาเริ่มกันเลย เรื่อง education ก็เป็นปี สาม เทอม สอง เมื่อต้นปี ปีที่หนักที่สุดของการเรียน อันนี้ก็จะเป็นชีตทั้งหมดที่จะต้องปริ้นไปในระหว่างการสอบ หนังสือที่ต้องใช้ และหนังสือโซนข้างล่างนี้จะเป็นของปี สี่ เทอม หนึ่ง ที่ได้สอบไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็นการฝึกงาน internship ช่วงปิดเทอม ก็จะเป็นภาพกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำไป แล้วก็ภาพตึกที่เข้าไปฝึกงาน ตรงนี้เป็นกิจกรรมต่างๆ activities หลักๆก็จะเป็นการแข่งเคสต่างๆ ซึ่งก็นี้เป็นเคสที่ได้รับรางวัล เช่น semi final สาม อันนี้ แล้วก็เป็น final อันนี้เป็น final เช่นกัน แล้วก็ที่สองทั้งหมด สอง งาน first runner up อันนี้ก็จะเป็น list case ทั้งหมดที่ได้แข่งไปประมาณ ยี่สิบหก อัน ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากเคส ห้า ดาวนี้ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ชอบมากๆ อย่างเช่นการเขียนบทความ การเขียนหนังสือ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ถือว่าโอเคได้ทำไป ก็จะเป็นงานของคณะ แล้วก็กิจกรรม Moot Court หรือว่าศาลจำลองนั่นเอง ด้านต่อไปเป็นเรื่องการเงิน ก็ถือเป็นปีที่ได้กระจายความเสี่ยงมากขึ้น มีหลายประเทศตามนี้ แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นเหมือนเดิม ในส่วนของ dividend หรือปันผล ก็เติบโตจากปีที่แล้ว จากเดือนละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า บาท เป็น ห้าร้อยสามสิบหกจุดห้า บาท หรือเพิ่มขึ้น ห้าร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าได้มีระยะเวลาการลงทุนที่นานยิ่งขึ้น ก็คาดหวังเป็นดอกเบี้ยทบต้นในแต่ละปีที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ มีการซื้อ ดี เจ ไอ Osmo Action สี่ เพื่อถ่ายคลิปกิจกรรมและไปเที่ยวที่ต่างๆ เพื่อมาเก็บไว้ความทรงจำอยู่ใน YouTube ต่อมาก็เป็นกิจกรรมอื่นๆ เช่นออกทริปที่เกาะสีชัง ตอนนี้ก็มีลงคลิปเป็น อี พี หนึ่ง ส่วน อี พี สอง อาจจะต้องรอกันสักเล็กน้อย เพราะว่ากำลังตัดต่ออยู่ มีไประยอง พัทยา เขาใหญ่ สองครั้งด้วยกัน นี่ก็เป็นภาพที่อุทยาน นี่ก็จะเป็นที่พัก ริมกับอยู่ใกล้กับอุทยานเช่นกัน ต่อมาเป็นทริปต่างประเทศก็มีไปจีนและฮ่องกงตามคลิปใน YouTube ช่องนี้ทั้งหมด สาม วัน แล้วก็มีไปมาเลเซียไปที่กัวลาลัมเปอร์ เดี๋ยวคลิปของไปเที่ยวที่นี่ก็จะมีเช่นกัน แต่จะต้องรอสักเล็กน้อย ซึ่งเป็นทริปไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก กิจกรรมอื่นๆก็จะอย่างเช่น มีการไปไอซ์สเกตทั้งหมด ห้า ครั้งในปีนี้ที่ผ่านมา โบว์ลิ่ง หก ครั้ง แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นการไปวิ่ง ทั้งปีนี้ก็วิ่งไป ห้าร้อย กิโลเมตร ได้มีโอกาสไปวิ่ง ฮาล์ฟมาราธอนที่ Amazing Thailand Marathon เป็นการวิ่งเมืองรอบเมืองเลย ผ่าเมือง ปิดถนนเส้นหลักๆในกรุงเทพ ตามแผนที่นี้เลย นี่ก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆที่ได้ทำ อย่างเช่น เฝ้ารับเสด็จ หรือว่าทำคลิปลง YouTube มากยิ่งขึ้น มี ห้า คลิปเลยในปีนี้ แล้วก็เป็นคลิปนี้ที่ ranking งานที่ได้ทำในระหว่างฝึกงาน และสุดท้ายก็จะเป็น มัทฉะที่ได้ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ได้ลองทำคิดสูตรของตัวเองจนคิดว่าอร่อย แต่ว่าคนอื่นอร่อยไหม ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าจะต้อง ranking อย่างเช่นเวลาซื้อสินทรัพย์อะไรก็ตาม อันนี้ก็จะเป็น strong sell ก็จะเป็นแย่มากๆ strong buy ก็จะดีมากๆ ปีนี้ก็ขอให้เป็นตรงนี้แล้วกัน ระหว่าง outperform กับ neutral ก็คือกลางๆแล้วกัน ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มาก สำหรับปีหน้าจะมีคลิปอะไรต่อไปก็รอติดตามได้เลย แต่ก็จะเป็นคลิปที่ตามมาจากที่ยังตัดต่อไม่เสร็จของปีนี้ ปนไปบ้างบางส่วนก็รอติดตามรับชมกันได้เลย